โอ้โห ใครยิ้มหวานคะใครยิ้มหวาน <laughs> เอ้ย
ไหนยิ้มให้หน่อยหรือยังคะ
bye bye ได้ยัง bye bye ยัง bye bye หรือตบมือยังตบมือ มันยากใช่ไหมแขนเสื้อมันหนา <laughs> แล้วยิ้มหวานทำไงคะยิ้มหวาน
หวานเจี๊ยบเลยอะค่ะ หวานตาหยีเลย
จ๊ะเอ๋ เอ้ย <laughs>